ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะดวงคุณในวันศุกร์ที่ 15 มกราคม ระวังในเรื่องของการตัดสินใจสักนิดหนึ่งนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์โดยเฉพาะการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆการตัดสินใจลงทุนการเริ่มที่จะพินิจพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการออกจากงานการขยับขยายอะไรต่างๆถ้าเลื่อนการตัดสินใจออกไปได้หรือนะคะถ้าเลี่ยงไม่ได้ให้ตัดสินใจหลังบ่าย 2จะดีนะสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ในเรื่องของการเงินนะคะเงินหมุนไปหมุนมามากมายค่ะโดยเฉพาะจะหมุนนะคะเกี่ยวข้องนะคะกับการซ่อมแซมนะคะของเล็กๆน้อยๆในบ้านนะคะหรือการซื้อใหม่นะคะอย่างไรก็ดีผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีแต่เรื่องความรักค่ะคนรักให้กำลังใจดีมากเป็นพิเศษและมีหนำซ้ำนะคะหากคุณนั้นต้องการหรือรอคอยบุตรอยู่นะคะจะมีโอกาสนะคะที่จะมีบุตรนะคะหรือมีข่าวดีนะคะเกี่ยวข้องกับบริวารด้วยค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 15 มกราคมนะคะอาจจะมีในเรื่องของการช้านะคะการเนิ่นนานค่ะในเรื่องของการทำงานนะคะการเดินทางไกลนั้นจะทำให้คุณนั้นนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหมดแรงและที่สำคัญนะคะอาจจะทำให้คุณนั้นท้อนะคะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำเกี่ยวข้องกับปัญหาเดิมๆเก่าๆแต่โชคยังดีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเข้าข้างนะคะในเรื่องของการเงินนะคะบางท่านที่เกิดวันอังคารในวันศุกร์ที่ 15 มกราคมอาจจะลืมนะเกือบจะลืมนะคะเอากระเป๋าสตางค์ออกจากบ้าน เกือบจะลืมเอาบัตร ATM ออกจากตู้ ATM ก็ยังจะมีนะคะสิ่งดีๆนั้นทำให้คุณนั้นไม่ลืมได้ก็คือยังมีข่าวดีในเรื่องของการเงินอยู่แต่ในเรื่องของความรักนะคะระมัดระวังในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาคนรักพูดกันไม่รู้เรื่องอาจจะมีการขุดเรื่องเก่าเข้ามาพูดคุยกันอาจจะมีปัญหากันได้นะคะในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 15 มกราคมนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะประจำวันศุกร์ที่ 15 มกราคมดวงดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและการงานนะคะขยับตัวแล้วนะคะเงินนั้นก็จะเข้ามานะคะหรือการงานคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรนะคะการแข่งขันสูงแค่ไหนผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นเอาอยู่นะคะเพราะว่าคุณนั้นตอนนี้นะคะมีดาวนะคะเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์มาสถิตด้วยมันก็คือจากการงานการเงิน การพูดคุยการเจรจานั้นจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะแต่ในเรื่องของความรักนะคะคนรักนั้นอาจจะมีการแง่งอนกันนิดนึงพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะหรืออาจจะมีการนะคะ กระแทกหูโทรศัพท์ใส่กันนะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานและการเงินอยู่ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 15 มกราคมนะคะในเรื่องของการงานและการเงินค่อนข้างที่จะเด่นค่ะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะช่วยเหลือเมตตานะคะการงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับราชการเอกสารหนังสือนะคะจะค่อนข้างเด่นนะคะแต่ต้องระวังนิดนึงนะในเรื่องของการเดินทางอาจจะมีความล่าช้ามีอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการเดินทาง แต่ไม่ได้เกิดจากตัวคุณอาจจะเป็นเกิดจากความประมาทของคนรอบข้างนั่นเองนะคะหากคุณเป็นคนโสดอยู่นะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะพบคู่ครองคนรักนะคะเป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษานั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่15มกราคมนะคะถ้าเหนื่อยในเรื่องของการตัดสินใจก็พักจะมีในเรื่องของงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดนลื้องานเก่านะคะมาทำให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นวุ่นวายตลอดทั้งวันนะคะแต่ในเรื่องของการเงินหรือผลตอบแทนที่ได้รับมาก็ทำให้คุณยิ้มออกค่ะเงินนะคะที่นะคะคุณนะคะอาจจะต้องการนั้นนะคะหรือรอคอยนั้นก็มาถึงมือคุณแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดจาให้ดีโดยเฉพาะการพูดจาคนในครอบครัวพี่น้องอาจจะมีการที่มีทะเลาะกันมีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้ในวันศุกร์ที่15มกราคมค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ค่ะประจำวันศุกร์ที่15มกราคมนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาค่อนข้างที่จะเด่นแต่ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ต้องระวังในเรื่องของการพูดตรงสักนิดหนึ่งบางทีเราพูดตรงไปเราพูดจริงใจไปนะคะคนฟังนั้นอาจจะอ่อนไหวและอาจจะทำให้นะคะเกิดการมีปากมีเสียงแบบที่เรานั้นก็งงนะคะไม่รู้เรื่องรู้ราวได้การเงินค่ะเงินที่รอคอยนั้นมาถึงแต่นะคะจะต้องบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะยิ่งมีเงินในกระเป๋ามากนะคะ ก็ไม่ควรพกมากนะคะเพราะผู้ที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงวันที่15มกราคมเขาเรียกว่ามือเติบใครชวนซื้ออะไรใครบอกอะไรดีนะคะควักจ่ายจนหมดกระเป๋าแน่นอนความรักนั้นนะคะก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีค่ะมีโอกาสที่จะไปทานข้าวด้วยกันไปเดินเล่นด้วยกันมีความสุขค่ะต่อมานะคะดวงชะตาผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะประจำวันศุกร์ที่15มกราคมระวังสุขภาพนะโดยเฉพาะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการมีน้ำมูกช่องคอไอนะคะอาจจะเกิดขึ้นและที่สำคัญการงานนั้นนะคะค่อนข้างที่จะมีโอกาสดีกว่าคนอื่นนะคะโอกาสที่เราไม่ได้คาดหวังเราจะได้โอกาสนั้นมานะคะแต่จะเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องทะเลาะกับคนรักในเรื่องของการงานเพราะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานมากเกินไปคนรักไม่เข้าใจเกิดการแง่งอนกันได้นะคะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะก็ยังไหลลื่นคล่องตัวแต่ว่ายังไม่ได้เหลือเก็บเท่าที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นต้องการนั่นเองนะคะ